สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับเฮ้ย อะไร คือ คือผมไม่หาเพชรอะไรหรอกผมแค่ ผมแค่แบบว่าแบบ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  ขี้เกียจลงคลิป ใช่ผม ผมขี้เกียจมากช่วงนี้อืมวันนี้ก็จะมาสอนโหลด เกม ไอเกม เกม จี โอ อันนี้อันนี้อันนี้ผมแล้วอันนี้ผมอัพอยู่ ยังลงไม่เสร็จ ลงไม่เสร็จอีกเหรอวะ เดี๋ยวก่อน ก็อันดับแรกคุณมีแอปที่ต้องเตรียมก็คือแอป แอปนี้นะครับ แอปนี้เลยเป็น อี เอส ไฟล์ นั่นเองครับเป็น อี เอส ไฟล์อันนี้แล้วก็ตามด้วยแอปนี้นั่นเองครับ อย่าลืม อ่าแล้วก็ กดไปที่ YouTube เรากดค้นหาแล้วก็ พิมพ์มาเลย ผมเอาเป็นคาเมนไรเดอร์บิวแล้วกัน คาเมนไรเดอร์
เตรียมพร้อมใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ด้วยโภชนาการที่คิดค้นจากหลักชีววิทยา
โหลดแอป Shopee วันนี้ฟรีไม่มีขั้นต่ำพร้อมพบกับสินค้ามากมายที่นำมาลดราคาสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิ คอมพิวเตอร์แล็ป
อี เอส ไฟล์ไม่ต้องนะผมพูดเล่นๆนะ ก็ผมมันเข้าไปดาวน์โหลดอะไรเงี้ยผมกดทุกครั้งไงเนี่ย โอเคก็ ตื่นไงก็เลยเสียงเบาๆหน่อย โอ้อะไร มาดาวน์โหลด โอ้ดาวน์โหลดอีกวะ เดี๋ยวมานะครับ แป๊บนึง ก็ รอ เดี๋ยว ไปดูคลิปของบ้าง เป็นคลิปแบบไม่มีอะไรไม่พูดไม่พูดหาอะไรเลย คือแบบ ไม่พูด เล่นอย่างเดียว เมานะครับตรงนี้ตรงนี้ไม่เกลียดนะเกลียดผมอยู่ตรงนี้ มันเหมือนกันครับผม ไปดูเลย กระบบพิมพ์นี้นะแล้วก็ ของบางคนอาจจะมีเสียงนะเล่นกับแอปนี้แต่ของผมไม่มีเสียงผมเลยใช้แอปนี้ในการเล่นมันเหมือนคอมเลย เล่นได้จริง เลยดื้อทอ แต่ว่าจะไม่เล่นแบบ แต่ว่าถ้ามันเล่นแบบอันเนี้ยมันจะ มันจะแบบ เสียงมันแบบห่างๆแล้วมันตกอะ ถ้าเสียงมันแบบบางทีเสียงมันจะขัดเออเออเอออะไรแบบนั้น มันแหลกนั่นแหละเออเล่นไม่ค่อยได้ ก็อย่า มาเล่น เล่นได้ แล้วก็แค่ อ่ะพอเราโหลดเสร็จปุ๊บให้เราเข้าแอปนี้อ่ะถือบางคนก็ไม่มีเสียงไงเข้าแอปที่มันเป็นรูปนกอะไรเงี้ย แอปที่เป็นรูปนั้นคือ เดี๋ยวก็สอนแล้วกัน ก็สอนเลยวะเออสอนเลยด้วยแต่ว่าคลิปมันจะยาวทีนี้ นะแล้วก็ ถ้าคุณมาเพิ่งติดตั้งนะ กดดิ วะ ถ้าคุณเพิ่งติดตั้งแอปนี้คือปุ๊บใช่ไหมคุณกดก็ว่าตรงนี้ แล้วก็ให้ปิดตัวนี้ไปเลยปิดไปเลย ปิดไปเลย แล้วก็ อันนี้เลย กดอันที่สอง อ่ะแล้วก็เล่นเกมได้ อันนี้ก็เล่นได้แต่ว่ามันก็ผมไม่มีเสียง แหลกเฉยๆ เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีเสียง อ่าเล่นได้จริงเดี๋ยวว่า แต่ว่ามันก็แหลกด้วยดูดิ อ่ะ ไปเทียบเทียบกับของโน้ต ของแอปนี้ ของแอปนี้เร็วกว่าเยอะ เออ เร็วกว่าเยอะโอ้ย มันมันมันหลุดบางทีได้จากแอปนั้นแล้วแบบไม่ออกจากเกมมันจะหลุดเลย แต่ของแอปนี้เยอะ ถ้าของใครไม่มีเสียงผม ก็พิมพ์ว่า เรเดอร์ก็ได้ ผมก็ได้เป็นคอมเมนเรเดอร์ มาเทียบกับ คอมเมนเรเดอร์เอ้ย ต้องพิมพ์ว่านี้สิ บิวดู เอลปุ๊บปุ๊บ รอสักครู่ มันโหลดช้า อ่ะพอขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมบางคนบางคนมันแบบ แบบมันจะเล่นไม่ได้มันไม่มีเสียงแบบ ไม่มันเลย อ่ะให้คุณกดไปที่อันที่สอง ที่สองผม ไม่รู้แล้วก็คุณปรับเป็น คุณปรับเป็นไอ้นี่ก่อน อ่ะคุณปรับเป็นนี่ปุ๊บ ให้คุณอ่ะ ถ้ามีอยู่ ตัวทีตัวที อ่า แล้วก็ แล้วก็ จากช่องเนี้ยเอาเกมนี้จากช่องเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไปดาวน์โหลดอะไรนะ คือเข้าไปปุ๊บ เข้าไปเลย รอสักครู่ เหมือนเดิมเลย เฮ้ยเข้าดิ ก็เอออย่างนั้นเลย อ่าพอมันขึ้นมาเป็นหน้าจอขาว รอ ลืม อย่าลืมปิดโฆษณาด้วยนะ อืมปุ่มอันแรก มันก็จะโหลด
มือถือ ช็อปไหนดี
โอเค ดู มันมันให้ผมดูโฆษณา โอเคมาอายุเลยดิ โอเคถ้ามันไม่เต็มจอให้คุณกดไปที่สามขีดตรงนี้เรากดตรงนี้ก่อนแล้วก็ โรงละครอะไรสักอย่างนั้น กดเลย อ่ะแล้วมันจะเป็นแบบนี้อ่าแล้วก็อายุเลยดิ
You ready?
ไง ผมลอง เอานี้แล้วกัน กัดซี่ตก กัดซี่
グレートクロスドラゴン
มังกรโจลิ
Are you ready? グレートドラゴン。
เสียงเขียนนะ อ่ะถ้าคุณกดอย่างนี้ เดี๋ยว จะมีอยู่สองอันใช่ไหม อ่าจะกลายเป็นอันนี้ทันที
エボルドライバー。
ผมรู้ เนี่ยกัสซี่
ライダーシステム。
แบ็คโฮก็มีนะ
ライダーシステム。 Are you ready? ドラゴンドラゴンエボルドラゴン。
ใส่ได้ไหน ก็จะใส่แล้วนี้ผิด
ライダーシステムレボリューション。
คือจะเอา อันนี้ไหนก็ โอเคใส่เลย โอเคก็ใส่ตรงนี้
Are you ready?
ไป
Black hole! Black hole! Black hole!